คอยดูนะพี่ยิงกันมันเสด็จเลยทีเนี้ย พี่จะสนุกเลยเพราะมันง่ายมาก ขอให้พี่ใช้นิ้วชี้เป็นพี่จะสังเกตไหมมุญญาใช้กี่นิ้วอะ
เดียว
เออหนูยังถือไม้ไม่อยู่เลย
ไม่ไม่โป้ง
เนี่ยใช้นิ้วเดียว ประมาณนั้นโอเคไหมคะ เสร็จปุ๊บตรวจนะคะตรวจทั้งสามหน้าเลยตรวจยังไง เอานิ้วอะค่ะไปจิ้มตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นคือการตรวจ อันเนี้ยนะคะคือการตรวจเนี่ยหน้าเนี้ยคือหน้าหนึ่ง หน้าเนี้ยคือหน้าสองอันเนี้ยคือหน้าสาม
อืม
มนย่าจะชอบไปเปลี่ยนชื่อนะคะไปดูหน้าหนึ่งกัน นี่หน้าหนึ่งนะเมื่อกี้เราใส่จำนวนเงินใช่ไหมร้อยสามสิบ เห็นไหมคะ อันเนี้ยหน้าหนึ่งชื่อด้านบนนะคะเขาเรียกว่าชื่อแคมเปญ แคมเปญก็เหมือนแพ็กเกจน่ะเราจะไปเที่ยวไหนอะกาญจนบุรีชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อกี้อาจารย์มนยาพิมพ์เลขหนึ่งไปแล้วใช่ไหมอาจารย์มนยาพิมพ์เลขสอง เพราะว่ายังไม่ได้ยิงไงทำมาไว้ก่อน พี่รู้ไหมว่าคนที่เขายิงแอดกันน่ะเขาทำแคมเปญมาจากบ้านนะคะ แล้วมาถึงเขาก็จะเก่งมากเลยอาจารย์หนูทำมาแล้วสามชุด ดูให้หนูหน่อยสิอันไหนเลิศอ่ะ โอเค เอาอันนี้ อ่ะไปเลือกรูปเอารูปไหน เอารูปนี้รูปนี้เออไปใส่โพสอาจารย์ตรวจหน่อยหนูยิงเลยนะเพราะพี่ทำมาจากบ้านแล้วไง ไวขึ้นไหม พี่จะมันมากเลยอ่ะ มนยาสอนแบบเนี้ยคนอื่นสอนไงไม่รู้แต่เราชอบง่ายๆแต่ว่าเขาทำเป็น อย่าไปสอนยากแล้วมนยาก็อยากจะให้พี่ๆอย่าสอนเขายากด้วยขอความกรุณาเพราะเขาเพิ่งเริ่ม นะคะเดี๋ยวเขาจำไม่ได้ พอทำเสร็จปุ๊บฟีดด้วยนะถ้าเป็น iPad ต้องฟีดเห็นไหมมันกำลัง save เนี่ยเอาไถเงี้ยฟีดฟีดฟีดพื้นที่ว่างๆนะอันนี้คือเขา save อยู่ ทีเนี้ยมนยาจะเก็บสต็อกอันนี้เอาไว้ จะเก็บสต็อกไว้กดกากบาทเห็นไหมฮะ กดปิดนะ มันจะขึ้นคำว่าปิดใช่ไหม เราก็ปิด ตอนนี้อาจารย์มีกี่ชุดแล้วสำรองอาจารย์จะยิง ad ได้เลยนะคืนเนี้ย แม่นสมมุติว่าอาจารย์ปิด Facebook ไม่ยุ่งกับมันแล้วนะออกเลยนะสมมุติออกเลยเอาไหมออกเลยนะอ่ะออกปิดหมดเลยนะ เลื่อนสไลด์นะดูนะสไลด์ขึ้นมาคนใช้ iPad อย่าลืมนะคะสไลด์อย่างนี้ปุ๊บแปลว่าเราเปิดอยู่หลายหน้าเห็นไหม ปิด ปิดปิดอุ้ยโทษเอาใหม่นะ ปิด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  ปิดปิด ผ่านไปสองวันจะยิงแอดแล้วนะ ดูวิธีเข้านะ